ฟาร์มเฮาส์อบใหม่ทุกเช้า
สวัสดีครับฟาร์มเฮาส์ครับ
ฟาร์มเฮาส์หอมกรุ่นจากเตา หอมนุ่มฟูเด้งทุกเช้าอร่อยถูก
ฟาร์มเฮาส์ลุคใหม่ส่งความสุขหอมกรุ่นจากเตาทุกวัน
น้องไปสู่หมวกกันน็อกเหรอ
โอ๊ย เนี่ยถิ่นผมรู้ทุกจุดเนี่ยโค้งมรณะ เนี่ยกระหักศอกร้อยศพ จุดไหนอันตรายอ่ะผมรู้หมดแหละ
แต่จุดนี้น้องอาจจะไม่รู้ หัวกระแทกเพียงครั้งเดียวถึงไม่ตายสมองก็ไม่เหมือนเดิมกันน็อกก่อนขี่ด้วยความปรารถนาดีจากสสส
พี่กระเบื้องไหล บอกแล้วต้องปูนจิงโจ้
two in one เหนียวคูณสองก่อเก่าติดหนึบพื้นผนัง
ติดหนึบติดหนึบติดหนึบ เหนียวคูณสองจิงโจ้บัว
two in one คุ้ม
เคลียร์ ซูเปอร์วิตามินสิบเท่าสดชื่นมั่นใจ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เคลียร์
โอเคครับ
เมื่อทีมงานชอบแล้วแต่น้องเขา
ขออีกสิบ take ได้ไหมคะ
พอแล้ว
ก็มันอาบเพลินนะคะ
เพราะสบู่โอเคเฮอร์เบิลช่วยบำรุงผิวสวยฟองเยอะฟองนุ่มฟูให้คุณอาบน้ำได้อย่างเพลิดเพลินสบู่โอเคเฮอร์เบิลอาบเพลินช่วยบำรุงผิวสวย
โอ้ยขี้นก
เฮ้ย ก็ต้องเรียกใครอ่ะ
ยิ่งคิดเยอะยิ่งอึดอัดอมฮอนเลย แค่หายใจก็สดชื่น
ขอโทษครับ
ไม่เป็นไรค่ะ
ผ่อนเซอร์เลย
น้องบอล เชิญตรงนี้ใช่ไหมคะ
ค่ะ
บอลบอล มาทำอะไรคะวันนี้
ผมอยากเปิดสนามเทนนิสครับ
ให้การดูแล ส่งต่อรุ่นสู่รุ่นไปได้อีกกสิกรไทยประทับใจไปได้อีก